ตอนนี้เราในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกน้ำแข็ง Ice Age ตอนจบกันต่อนะคะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปลุยกันต่อดีกว่าจ้า และเราก็ได้เวลาอันสมควรแล้วที่วันนี้เราจะไปสู้กับบอสกันนะแต่ว่ารู้สึกว่ามีพลังงานบางอย่างคอยจ้องมองเราอยู่อะ
มาดิใครแอบมองแล้วเนี่ยเราก็อยู่ในบ้านเรานี่เองเอ้ยหัวมาจากไหน
นั่นไง เจ้ากับเวลาเดิมเลย
หัวใครอ่ะ
<laughs> ไอ้เจ้าเสือเขี้ยวดาบไงเฮ้ยมันต้องมีบอสของมันอยู่แถวนี้แน่เลยอะลูกกระจอกมันเยอะมากเลย
แล้วมันมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราสร้างบ้านหิมะชั่วคราวแล้วแหละในระหว่างที่เราสร้างบ้านเนี่ย มันก็จะมีน้องกระรอกตัวนึงค่ะหลงเข้ามาอยู่ในบ้านของเราเราก็เลยจับมาเลี้ยงไว้ซะเลย
เป็นสัตว์เลี้ยงเราเลยนะถึงแม้มันจะเลี้ยงไม่ได้ก็ตาม
เดี๋ยวเขาจัดการกันถ้าอยากบุกรุกบ้านคนอื่นเนาะเฮ้ยเขาบอกเลยว่าวันนี้เราจะไปสู้กับบอสกันนะ
เอ๊ะว่าแต่ว่าเมื่อกี้เห็นเยติแวบๆไปไหนวะ
และนี่ก็คือบ้านหิมะของเรานะ
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยเดี๋ยวบุกรุกบ้านคนอื่นเนาะเฮ้ยอย่างนี้ต้องโดนสั่งสอนขอบอกเลยว่า
มันรอมาปล้นของเราตอนเราไม่อยู่เปล่า
สู้กับบอสวันเนี้ยขนาดไซส์ไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด <laughs> ตอนนี้เราก็เอาของที่เราเผาได้มาไว้ข้างนอกเนาะเพราะว่าเรากลัวว่าน้ำมันจะท่วมบ้านนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวบ้านละลายอะกลับมาทีเดียวเหลือแต่น้ำตกเลยนะ
ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะไปตามหาบอสนะคะ รู้สึกว่าบอสเนี่ยมันจะอยู่ตาม arena หรือว่า dungeon เนาะเฮ้ยเราเจอเหยี่ยวตัวใหม่แล้วอุ้ยตัวนี้ท่าทางจะดุกว่าตัวที่แล้วเนี่ยดูดิ
น่าจะคนละตัวกันนะเนี่ยจำได้ว่าเขาที่แล้วสีขาวนะ
เหมือนอีแร้งเลยอ่ะมันน่าจะเป็นอีแร้งปะ
โอ้ยมันหิวโหยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยงานงอกละอ้อมกำลังจะมืดแล้วหาที่นอนกันดีกว่านอนแถวนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเลยเนี่ย
เฮ้ยมันจะเข้ามาพี่เคนเราต้องนอนกันแล้ว ตอนนี้ก็ต้องค่ำไหนนอนนั่นแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ไม่สะดวกอ่ะดูดิเยติเต็มไปหมดเลยเอ้า
เฮ้ยแย่แล้ว
พายุหิมะเข้าแล้วเหรอ
เฮ้ยเยติมาเยติมาไกลมากไกลมากๆเฮ้ยแย่แล้ว
เหมือนมันมานอนเฝ้าเราเลยอ่ะ
โอ้ยทันพอดีอ้อมช่วยพี่เคนด้วยเฮ้ยเยติมามองแล้วไม่เห็นเลยนี่นะ
โอ้ยเคน เซนฮิวอีกแล้วอ่ะ
นี่
มองอะไรไม่เห็นเลยดูดิ
เมื่อกี้หลอนมากเลยอย่างกับหนังผีเลยพี่เคนนะกดนอนอยู่ดีเยติมันก็โผล่มาข้างหน้าเอ้ยมาอีกตัวแล้ว
ถามว่ามันไม่น่ากลัวนะ Enderman น่ากลัวกว่าเยอะเลย
มันก็ทำไมบ่อยเนี่ย
ตอนนี้เรากะว่าจะเดินทางไปยังดินแดนอันไกลโพ้นเพราะว่าเราจะไปสู้กับบอสต่อนะไม่รู้ว่าบอสตัวแรกเราจะต้องไปเจอกับบอสตัวไหนเนี่ยแต่ว่าที่แน่ๆสู้ตายใส่เดียวได้หมดบอกไว้เลย
แล้วเราจะไหวไหมเนี่ยได้ข่าวว่ามันโหดมากเลยนะ
ไม่รู้ไม่ลองไม่รู้โอ้ย
โอ้โหมองไม่เห็นด้วย
ใครบอกว่าเราไม่ไหวพี่เคนดูชุดเกราะของเราสักก่อนดีจากคราวที่เราไปฟาร์มของมาเนี่ยเราไปเก็บของตามบ้านต่างๆเนี่ยเราก็ได้ชุดเกราะ netherite แล้วยังได้พวกดาบน้ำแข็งมาเพิ่มอีกนะแถมยังมีแอปเปิลทอง enchant ให้เรากินอีกต่างหากอะ
เฮ้ยตรงนี้เหมือนทางเข้าไงก็ไม่รู้
ไปลองดูดิเฮ้ยมันคือทางเข้า dungeon นะเปล่า
เอ๊ะเหมือนทางเดินเลยนะแปลกๆอ่ะ
มันน่าจะเป็น
เอาเฮ้ย
dungeon ปะ
เจอแล้วนี่อารีนา
ทำไมหมอกมันลงหนาจังเลยอ่ะโอ้ยเหมือนอยู่ทางเหนือเลยเอ้า
น่าอะไรนะ
อะไรหลับอยู่เฮ้ยทีเล็กซ์
เอาเฮ้ย ว้า
เฮ้ยปีศาจทีเร็กซ์หรอ
ทีเล็กโครงกระดูก โอ้โหมาเป็นโครงกระดูกน้ำแข็งเลย
มันคือทีเร็กซ์น้ำแข็งเฮ้ยพี่เคนตัวใหญ่มากเลยอ่ะเฮ้ยมันดุเลยเนี่ยถ้าเราไม่มีชุดเกราะเนี่ยไทยเราตายเป็นหนาวแล้ว
ระวังนะ
ลองสู้สักตั้งแล้วกินแอปเปิลทอง enchant แล้วนี่นะ
โอ้โหขนาดนี้ใช้ไลฟ์มันสะบัดทีเดียวอ่ะครึ่งหลอดเลยดูดิ
ไอ้มันติด stun เขาเอ้ยมันติดน้ำแข็งเขา
เอามันนิ่งมาแล้ว
ไอ้นี่ก็ฟันฟรีอะดิ
เฮ้ยสุดยอด
ฮัลโหล เอ้ยนายยังไม่ดุเลยอ่ะอยากได้ดุๆแบบเนี้ย
นี่ดาบเราอย่างเจ๋งเลยนะเนี่ย
อยากได้ดุมากกว่านี้มีเปล่า
เอ้ยจริงก็มาเลยมาเลยมาเลย
บอกเลยใส่ขนาดไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดใช่เปล่า
สะอึกไปแล้วเนี่ย <laughs> สงสัยจะหนาวนะ
<laughs> สงสัยว่าจะตุยเย่แล้วล่ะไม่น่าจะรอดเอ้าพายุหิมะสงบแล้วพี่เคนเฮ้ยอาจจะมีเพิ่มอีกแล้วเนี่ยพายุหิมะ
เฮ้ยนี่แน่นี่ไงตีตะตุ่มตะตุ่ม
อุ้ยมัน drop ของ netherite
ว้าว
อุ้ยมัน drop netherite ให้เราด้วยแหละอ๋อตัวนี้ drop ของดีเนาะแล้วตัวที่เหลือรู้สึกว่าจะเหลือบอสอีก3ตัวด้วยกันนะคะไม่รู้ว่าอีก3ตัวบอสจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าตัวแรกที่เราเจอเนี่ยมันก็จะเป็น T-Rex น้ำแข็งนะคะแล้วก็มีของกับยาให้เราด้วยแหละอุ๊ยอันนี้คุ้มมะเนี่ยสำหรับสู้กับบอสตัวเนี้ยเอาล่ะได้เวลาเดินทางไปสู้กับบอสตัวที่2แล้วล่ะ ตามวิกิเขาบอกว่ามันน่าจะอยู่แบบถัดออกไปจากเมืองนี้อีกหน่อยนึงนะ
อย่าพาหลงนะอ้อมันไกลนะเนี่ย
หลงไม่หลงไม่รู้แต่ว่ามันต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆอ่ะนี่แต่เขาว่าไปทางนู้นนะ
เอ๊ะทางนู้นแปลกๆนะ มันดูเป็นคอกๆไงก็ไม่รู้ดูดิ
ใช่มันดูเหมือน arena อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นเดี๋ยวเขาไปดูดี
ไม่ต้องลุ้นหรอกเดินเข้าไปกันเลยดีกว่า
รอด้วย
ไอ้ตามมาเลยนะพี่เคนไม่ต้องรีบนั่นไงเจอแล้วครับพี่เคนบอสตัวที่ 2มันมีปีกบินได้
โอ้โหชัดเลยนั่นไงอยู่บนฟ้า เทราโดนอนนี่นะ
มันเป็นไดโนเสาร์เฮ้ยมันเป็นไดโนเสาร์ยุคน้ำแข็งเหรอมันมีด้วยเหรอเนี่ยเอ้ยมีแต่โครงกระดูกไม่ใช่เหรอเนี่ยดูดิแล้วมันก็ดันบินอีกต่างหากเนี่ยเดี๋ยวเราต้องยิงให้มันลงมาก่อนนะ
น่าสงสารพวกบอสเนาะ มันคงหิวโหยมากมายนะมันตายเหลือแต่กองกระดูกนะไม่มีใครมาให้มันกินน่ะ
อุ๊ยเขาว่ามันลดน้ำหนักหรือเปล่า
โอ้โหอันนี้ก็ผอมกระหล่อมเกินนะเหลือแต่โครงกระดูกเลยเนี่ย
ลดน้ำหนักจะเหลือแต่โครงกระดูกดูดิไม่กินอะไรเลยเหรอหรือว่ามันไม่มีอะไรกินน่ะอุ๊ยหรือว่ามันเห็นแล้วเป็นอาหารน่ะ
มันน่าจะอยากกินแล้วนะมันบอกโอ้โหฉันหิวเหลือเกิน
เราไม่ใช่เหยื่อนะเฮ้ยมันลงมาแล้ว
ขอกินไปทาบท้องหน่อย
นะอันนี้เราต้องปราบมือกับเจ้าไดโนเสาร์มีปีกเหรอเนี่ยไอตัวนี้นี่มันไหลใช่เลยนะเนี่ยเพราะว่ามันบินอยู่ข้างบนเนี่ยเราเลยแบบฟันมันไม่ค่อยจะโดนนะ
ไหนนะจริงก็มาเลยนะจริงกับเบนเลยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไม่บินได้ไงมีปีกอ่ะ <laughs> มีปีกก็ต้องไว้บินแดะ
ไอ้แข็งแข็งกล้านะปีกอย่าเรียกว่าปีกดีกว่า
มีแต่โครงกระดูกอ่ะโหยน่าชงชานน่ะ
ยังกับไม้จิ้มฟันน่ะ
เหมือนมันขาดสารอาหารยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> มันจะตายแล้วพี่เคนส่งเขามันหน่อยเลยค่อยๆนะพี่เคนค่อยๆนะเหลือไว้ให้เขาบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ย
น้อยแน่อุ้ยฟันไม่โดน
ดับอะไรปะเอ้าดับแต่กระดูกเหรอ
เฮ้ยของกระดูกทองคำหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่เคนตัวนี้มันไม่ drop ของดี
โอ้ไม
มัน random drop เราโชคไม่ดีเราเลยได้ของไม่ดีแต่ว่าตัวแรกเดี๋ยวเราโชคดีเราก็ได้ของดีมาไงเดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกันต่อดีกว่า
่ ดวงอ้ำนี่เกลือเกลือจุงเบย
เฮ้ยพี่เคนเกลือกว่า แต่ว่าแถวนี้เราเคยผ่านมาแล้วใช่ป่ะแต่เรายังไม่เคยเข้าไปที่ลึกๆเลยอ่ะ
ขึ้นไปดูดีไปอยู่ที่สูงๆน่าจะเจอนะ
เราเดินต่อไปอีกหน่อยเรารู้สึกว่ามันมีที่แปลกๆอยู่ที่หนึ่งนะที่เรายังไม่ได้เข้าไปเนาะไอ้ช้างแมมมอสลองใส่เดียวดูดิ
ไอ้อย่าบังเน่
เฮ้ยน่าจะไปสู้กับมังกรนะมังกรในโลกดีเอ็นเนี่ยเพราะว่ามันร้องไห้แน่เลยอ่ะเพราะว่าอาวุธของเราอ่ะมันแรงใช่เล่นนะเนี่ยแถมมีแอปเปิลทอง enchant อีกต่างหากแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาเหมือนกับว่าจะเจอเป็นสถานที่ใหม่เนาะเพราะว่าแปลกตาไม่คุ้นตานะแถวเนี้ยเหมือนกับว่ายังไม่เคยผ่านมานะนั่นน่ะดีทางดูสูงๆเฮ้ย
มันดูสูงๆไงก็ไม่รู้เนาะ ชวบ
มันมี dungeon อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้วเป็นภูเขาเลย
เฮ้ยมันมี arena อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยมังกรน้ำแข็งเหรอโอ้โหตัวนี้ท่าทางจะโหด
มันขึ้นชื่อว่าไอซ์ดากอน
เฮ้ยเอาระวังข้างล่างนะ
เฮ้ยสวยนะตัวเนี้ยแต่ว่า
ตาคมมาเลย
มันพ่นไฟปะไม่เห็นพ่นเลยอ่ะดูดิพ่นน้ำแข็งปะก็ไม่พ่นนะ ถือว่าเจ้าตัวนี้มันกัดอย่างเดียวอ่ะอ๋อมันโจมตีกัดอย่างเดียวแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันกัดแรงนะแต่ว่าเรามีชุดเกราะไงกับอาวุธอะกับแอปเปิลทองอะเราก็เลยหนีรอดจากเงื้อมือมาได้อะเนาะไม่อย่างนั้นเราคงจะสู้ไม่ได้หรอกนี่ไงพร้อมแล้วไวกิ้งมาเองเลยเฮ้ยมันจะตายอีกแล้วพี่เคนเอาตุยเย่ไปแล้วโอเค
ว้าว
ปรับเจ้ามังกรน้ำแข็งกันแล้วล่ะแต่ว่าเสียดายมันไม่พ่นน้ำแข็งใส่เขาอะถ้ามันพ่นไฟหรือว่าพ่นน้ำแข็งมันก็จะดูโหดกว่านี้ก็ได้นะ
แต่ skin เขาสวยนะตัวเนี้ยอย่างน้อยๆมันก็ไม่ผอมก็หล่องเหมือนเพื่อนนะ
ดูไกลๆนึกว่าผีเสื้อ <laughs> โอเคเราไปตัวสุดท้ายกันดีกว่าเนาะบอสตัวสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ข้างหน้านะทางด้านทิศเหนือนะ
เฮ้ยตัวสุดท้ายต้องโหดสุดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยพี่เคนหลอดเลือดมันขึ้นแล้วเซเบอร์ทูธ
เฮ้ยเสือเขี้ยวดาบเหรอ
อ๋อบอสตัวสุดท้ายเป็นเสือเขี้ยวดาบ
โอ้โหตัวนี้ยังโหดนะในชีวิตจริงอ่ะ
อ้าวแล้วไหนอ๋อหน้าตาเป็นไงอ่ะ
น่าดิเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอก้นแล้วเห็นก้นเปล่า
สีขาวหรือว่าสีอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวนั้นเหรอจริงเหรอ
มาแล้วดูเขี้ยวมันดีโอ้โหเขี้ยวยาวงงเลย
เอ้าแล้วเสือเขี้ยวดาบที่เราเจอตัวสีขาวๆมันคืออะไรอ่ะมันเป็นลูกน้องเหรอไม่ใช่มันคงเป็นลูกน้องมันมั้งเฮ้ยพี่เคนต่อเลยได้เปล่าพี่เคนต่อเลยมันตะปบเขาแล้วเอ้ยสงสารน้อนน่ะทำไมน้อนตีไม่ค่อยแรงเลยดูดิ
อันนั้นตัวเมียมั้ง มาแล้วมาแล้ว นี่ต้องลงนี่ต้องลง
อุ้ยน้องตะปบใหญ่เลยโอ้ยเอ้ายังไม่ทันสู้เลยอ่ะน้องค้างไปแล้วเหรอน้องเป็นไรอ่ะทำไมน้องค้างอ่ะ <laughs> น้องเดินหนีหรือว่าน้องงงอะไรเคนหรือน้องงงๆนะเนี่ยน้องโกโก้อะทำไมน้องโก้
นั่นดิ น้องบอกโดนตีจนมึนไปหมดแล้วนั่นไงหงายเงือบ
โอเคสังหารน้องได้ละไม่เห็นจะ
ว่าแต่ว่า
drop ของเลยพี่เคน
น่าดิไม่เห็นมีทรัพย์สมบัติให้เราเลยอ่ะ
น่าจะเป็นแค่ตัวแรกนะที่เราได้ของดีนะ
โอ้ไม่เกลือจุงเบย
ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ปราบบอสที่เนี่ยได้ถึง4ตัวเลยนะ
สุดยอด
โอเคเรากลับไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่านะเอ้ยนี่ไงพี่เคนนายจ้างของเราอ่ะนี่ไงพวกไวกิ้งอ่ะที่เรามาเจอเขาตอนแรกไง
และแล้วอาณาจักรน้ำแข็งก็ปลอดภัยขอบคุณเชนซอแมน
เฮ้ยไม่ใช่ต้องขอบคุณ Powerpuff Girl ดิ
เฮ้ยอันนั้นก็ไม่ใช่
เอาละสรุปคือว่าไม่ใช่ทั้งคู่ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เอาชีวิตรอดในโลกน้ำแข็ง Ice age ไปแค่นี้กันนะ อย่าลืมนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย